โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Unleashed Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมนะผมได้บอกไปนะครับผมนะว่าจะลงคลิป Dragon Ball Dokkan Battle เนาะเป็นคลิปสุ่มกาชานะครับผมนะสุดท้ายก็ต้องลบคลิปทิ้งไปก่อนเนื่องจากว่ามีปัญหาหลังบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะผมก็เลยโอเคลบไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยกลับมาลงอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวไว้ภายในอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะหาเวลาว่างๆลงนะครับผมนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะอยากจะลงคลิปแต่ก็ไม่ได้ลงเนื่องจากว่าปัญหาหลังบ้านเล็กน้อยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะก็เรามาอยู่กับเกม Sword Art Online Unleashed Blading นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับผมนะสิ่งที่มันจะเข้ามาในบ่ายโมงนี้ของวันที่ 11 นั่นเองนะครับผมนะโอ้ ใจจริงเนี่ยคิดว่าอาทิตย์เนี้ย Sword Art เนี่ยมันคงจะไม่อัปเดตอะไรแล้วมั้งก็คือนึกว่าแบบมันคงจะไปกาชาหน้าแล้วนะครับผมนะสุดท้ายนะครับผมนะมันก็อัปเดตนะครับผมนะโอ้โหอัปเดตแบบน้ำตาไหลมากนะครับผมนะเพราะว่าอะไรนั่นเหรอหนึ่งเลยนะครับผมนะสิ่งที่มันจะอัปเดตเข้ามาในบ่ายโมงนี้เนาะแน่นอนนะครับผมนะกาชาใหม่นั่นเองเนาะเป็นกาชาธาตุมืดนะครับผมนะเป็นกาชาธาตุมืดต่อจากอาซึนะ Beach Water Fairy เนาะซึ่งสำหรับกาชาธาตุมืดรอบนี้มาพร้อมกับตัวละครตัวใหม่แน่นอนนะครับผมนะนี่เลยเนาะสำหรับตัวละครตัวใหม่นะครับผมนะ Sylvie นั่นเองเนาะ สำหรับตัวละคร Sylvie ตัวนี้นะครับผมนะยังไม่เคยโผล่มาในกาชาแม้แต่กาชาเดียวเลยของเกม Sword Art Online Unleashed Blading นะครับผมนะอันนี้เป็นกาชาแรกเลยเนาะที่เขาโผล่มานะครับผมนะซึ่งสำหรับตัวละครตัวนี้ก็อธิบายคร่าวๆเนาะเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับผมนะเป็นสายกายภาพนะครับผมนะแล้วก็ตัวละครนี้ไม่ limited นะครับผมนะสำหรับตัวละคร Sylvie ตัวนี้เนาะประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวไว้ในวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มกาชาของอันนี้กันนะครับผมนะก็อาจจะ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงว่าจะทุ่มสุดไหมถึงมันจะไม่ limited ก็จริงนะแต่ก็เป็นการรับน้องใหม่สักหน่อย น่าจะมีรับน้องใหม่สักนิดนึงนะครับผมนะเนาะก็สักนิดสักหน่อยคงไม่เป็นไรนะครับผมนะเนาะตามนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวไว้รายละเอียดกาชานี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะเนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับผมนะที่มันจะอัปเดตเข้ามาพร้อมกับตู้กาชาเนาะก็จะมีอีเวนต์ด้วยนะครับผมนะสำหรับอีเวนต์เนาะก็จะเป็นอีเวนต์สู้กับบอสนั่นเองนะครับผมนะสำหรับของรางวัลคร่าวๆเนาะก็คือจะมี rune ของตัวละคร Sylvie ตัวละครตัวใหม่นั่นเองเนาะที่เขาจะแจกให้นะครับผมนะสำหรับคนที่เล่นอีเวนต์จนถึงเลเวล50นะครับผมนะคาดว่าอีเวนต์นี้เลเวลของ part เนี่ยน่าจะถึงเลเวล50เนาะส่วนใหญ่มันก็มาเป็นอย่างนั้นหมดนะครับผมนะสำหรับอีเวนต์สู้กับบอสเนาะแล้วก็จะมี list ธีมด้วยนะครับผมนะของ Sylvie เนาะเอาไปประดับตกแต่งโปรไฟล์กันนะครับผมนะนี่เลยเนาะโอ้ก็ต้องบอกเลยว่า สวยมากนะครับผมนะสำหรับ list ธีมของ Sylvie ตัวละครตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีของรางวัลอีกนะครับผมนะอันนี้เป็นของรางวัล quest เนาะสำหรับใครที่ลงอีเวนต์บอสอันนี้ 10 ครั้งหรือ 20 ครั้งเนาะจะได้ Diamond Cube ไปทั้งหมด 15 Diamond Cube เนาะแล้วก็จะมีต่อสู้ด่าน Very Hard 1 ครั้งเนาะสำเร็จ Complete นะครับผมนะได้อีก 60 หิน Limit Break ของตัวละครยูกิซัมเมอร์เนาะแล้วก็จะมี สู้กับบอสในด่าน Very Hard นะครับผมนะน้อยกว่า 50 turn หรือว่าเท่ากับ 50 turn เนาะจะได้หิน Limit Break นะครับผมนะแบบพระจันทร์เสี้ยวเนาะแบบพระจันทร์เสี้ยวนะครับผมนะอีก 50 ก้อนของธาตุมืดเนาะแล้วก็จะมี สู้กับบอสในด่าน Very Hard แบบตัวละครเราไม่ตายเลยนะครับผมนะจะได้ rune ว่างเปล่าไปอีก 3 rune นั่นเองนะครับผมนะสำหรับของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับผมนะและนี่เลยเนาะสำหรับตัวละครนะครับผมนะ ตามนี้นะครับผมนะโอเค สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมนะจะเข้ามาตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 8 ตอนบ่ายโมงเนาะจะออกไปวันที่ 4 เดือน 9 ตอนเที่ยง 59 นั่นเองนะครับผมนะตามนี้เนาะตามนี้นะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวรอช่วงบ่ายโมงนี้แล้วกันนะครับผมนะว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับกาชานี้คงจะไม่เจ็บหรอกเนาะขอไม่เจ็บแบบอาซึนะแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ใช่กดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับผมนะบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ